สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม ยายครับเวทีหมอลำก็จำเป็นใช่ไหมครับที่จะทำให้เจ้าภาพ เลือกจ้างงานเวทีก็คือเวทีมันคือหน้าตา เวทีคือหน้าตาเลยนะ หมายถึงว่า อ่ารถเหมือนเราซื้อรถอ่ะเหมือนเราซื้อรถอ่ะ รถสวยรถงามรถมีคุณภาพราคาแพงไงสิแม่เวทีคือกันเหมือนกับเหมือนกับเหมือนหน้าร้านไงหน้าร้านเวทีก็เหมือนหน้าร้าน ร้านบักใหญ่บักเตบวาดแบบ สวยงามอะไรคือเจ้าภาพเห็นละสมราคาค่าจ้างไหมสมมติว่าเจ้าเฮ็ดอะสมมติสมมติเนาะ สมมติว่าวงหมอลำส่วนใหญ่ใช้สิบสองห้องนั่งร้าน สิบสองห้องนั่งห้องร้านแต่ว่าคณะนี่ คอยใส่แค่ แปดนั่งร้านละแต่ราคาค่าจ้างเท่ากัน ฮอดมือเจ้าภาพสิว่าโอ้ย เจ้าลำดีอยู่แต่ว่าเวทีเอาเจาะซ้ำนี่มันบ่สมราคา จังสิดีมันบ่สมราคาดิเขาจ้างสามแสนเจ้าสิมาใส่เจ็ดห้องนั่งร้านจะไหน โมเข้าใจสิบเจ้าสิบสองห้องนั่งร้านเอาสมมติเอาสมมติเนาะมันก็ มันก็ต้องมันมันก็คือองค์ประกอบหนึ่งเลยล่ะเวทีเวทีใหญ่มันก็มาพร้อมกับแดนเซอร์เต็มเวทีฉากยิ่งใหญ่อลังการสมราคาค่าจ้างเขาจ้างซ้ำนี่เขาจ้างคณะนี่สามแสน คณะนี่สองแสนห้าโอ้ยเขาเติมอีกห้าหมื่นเขาได้คณะนี่ใหญ่เขาเจ้าได้ว่าจังสั่นยังวะอ่านคอมเมนต์ต่อก่อน หมดยุคนั่งเบิงหมอลำแล้วจ้าทุกวันนี้ จวดจางเดี่ยวว่าสั่นว่าหมอลำไปเฮ็ดคอนเทนต์บ่ได้ดอก ประถมเฮ็ดสาวน้อยเฮ็ดใจเกินร้อยเฮ็ดเสียงวิหกทำ คณะนั้นคณะนี้นี่เฮ็ดคณะเฮาว่าเฮ็ด เอาสมมติว่า <coughs> สมมติว่า บิ๊กซี บิ๊กซี โลตัส ซีเจมอ เฮ็ดเลี้ยงกันหลายสาย คนสิเข่าคณะใดคนสิเข่าร้านใดหลาย เจ้าคิดเบิ่ง ร้านค้าตั้งเฮียงกันเลยนี่ สามสี่ร้านจะว่าคนสิเข่าร้านใด นั่นล่ะ เสียงอีสาน ปังครับย้ายมาสันมาเสียงอีสานเลิศครับพี่น้องเสียงอีสานเพิ่นลงทุนหลายปีนี้เสียก่อนก็ลงทุนเยอะในการทำวงเนาะ อ่าพระประแดงโพสต์เรื่องค่าบัตรเข้าชมหมอลำอ่ะโพสต์ละบ่ค่าบัตรเข้าชมหมอลำว่าโพสต์ละบ่ใส่เบิ่งกระดูกพระประแดง อ่าแม่ซานเล่าบันเทิงศิลป์ทำปีแรกถึงว่าปังนะครับไปดูมาแล้ววาสันวาแม่นค่ะเขาว่ามันจะมีหลายวงที่น่าจับตามองคือวงวงใหญ่ๆหลักๆข้าเจ้านี่คือยกไว้บนหิ้งเลยสี่คณะนี่ยกไว้บนหิ้งเลยพี่น้อง ประถมระเบียบใจเกินร้อยสาวน้อยนี่ ยกขึ้นไว้เลยเรายกไว้ก่อนเลยยกไว้เลย เพราะยังไงเขาเจ้ามีงานอยู่แล้ว สี่คณะนี้ยังไงก็ต้องมีงานอยู่แล้วสองร้อยอัพนี่มีงานอยู่แล้ว อ่าสี่คณะนี้ สี่หมอลำวงใหญ่นี้ มีงานอยู่แล้วสองร้อยอัพ อ่ายายหันกับปังมาสันมา <laughs> มาซามาเถอะมานี่วงที่แบบวงที่งานพอถึงเนี่ยก็หลาย เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาว่าคุณภาพสำคัญนะ คุณภาพบวกกระแสโซเชียล พี อาร์ เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเพราะว่าผู้นี่เพราะว่าซีอันเนี่ยมันเป็นการดึงดึงดึงดูด ดึงคนมาสนใจมาสนใจสิ่งที่วงนำเสนอมาสนใจวง มาสนใจมาเป็นฐานแฟนคลับมาเป็นแฟนคลับมาเป็นเจ้าภาพมาเป็นคนที่ไปดูหมอลำ สมมติว่าหมอลำลงกันพร้อมกัน ห่างกันสาม สามสิบโลยี่สิบโลสิบโลเสีย คนที่ไปเมืองหมอลำคณะที่มีคนหลายๆส่วนใหญ่นะคนที่เป็นกลุ่ม กลุ่มเกย์กระเทยกลุ่มที่แบบคอหมอลำเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นวงไปดูหมอลำที่มีกระแส ที่มีคนอยากไปเยอะๆ เพราะอย่าง เพราะว่าไปก็ได้พ่อผู้นั้นพ่อผู้นี้เพราะว่าเวลาสมัยนี้เวลาเอิ่นกันไปสวนกันไปสิสวนกันเออเขาไปเบิ่งกระแสเลยในโซเชียลเป็นหลักเลย คนไปพุ่นคณะนี่ไปอีงางร้อยฟ้าไปขวัญใจจีใบไปอ่าเงาฟ้าอัศวินไปดาวจรัสแสง โอ้เขาอยากคือไปคณะนี่หลายแถ่เข้าไปพุ่นป้าจะมีคนขนาดว่ามาเบิ่งคณะนี่มามีคนเขาจะยังไหลไปอีกคณะหนึ่ง เนี่ยสังคมทุกวันเป็นแบบนี้ พวกคอมาล้ำเนี่ย หัวค่ำเนี่ยไปคณะนี้คนมาหลายไปต่ออีกคณะหนึ่งเพราะคนต้อง ไปพ่อคนหลายๆมันมวนมันสนุกมันเฮฮา มันคึกคืน พ่อผู้นั้นพ่อผู้นี้ในพ่อผู้นั้นพ่อผู้นี้โอ๊ยไปคณะนี้คนจังหลายคณะนี้พ่อไปดอก มันก็เลยว่ากระแสโซเชียล พี อาร์ มันมีผลต่อวงการหมอลำต่อหมอลำมากๆฉะนั้นแล้วหมอลำต้องเฮ็ดคอนเทนต์ต้องทำคอนเทนต์ต้อง พี อาร์ ต้องโปรโมท มีของดีต้องมีของสมมติว่าเขามีของดีเนี่ย เรามีของดี เขาต้องเอามาเว้า เอามาบอกเอามากล่าวโอ้คณะคอยเนี่ย อาจอาจจะไม่โชว์รูปก็ได้อาจจะโชว์เวทีบักไงอาจจะโชว์เปียงหนึ่งสองเปียงได้น้อยก็ได้ให้คนดูให้คนเห็นเนื่องให้เจ้าภาพได้เห็นว่าโอ้เขาเจ้าเฮ็ดคักให้เจ้าภาพว่าโอ้เขาเจ้าคือเฮ็ดคักแท้ไปจ้างคณะนี้ก็ได้เขาเจ้าเฮ็ดคักแท้ชุดกะงามเวทีกะใหญ่จังสิแหมให้เขาเจ้าได้ว่าจังสิมันว่าปิดมิดอิ่มซิมมันหมดยุคที่จะปิดแบบเงียบมากแล้วถ้าหมอลำไม่มีงาน เฮ็ดจะได้ก็ได้เห็นเจ้าภาพเขาแต่ถ้าแต่ถ้าวงนี่เขาเจ้ามีงานรองรับอยู่แล้วประถมระเบียบใจเกินร้อยสาวน้อยจังซี่เขาเจ้ามีสองระดับอยู่แล้ว เขาเจ้าบ่บ่โปรโมทก็ได้เพราะว่ามันมีงานรองรับอยู่แล้วแต่วงที่ไม่มีน่ะ มันต้องโปรโมท ต้องโปรโมทต้องบอกเด้โอ้ยคณะนี้คอยคอยเฮ็ดชุดไหมเอาชุดมาให้เบิ่งเลยเนี่ยนี่ชุดแบบนี้ ให้เจ้าภาพเห็นป้าดสูบ้านนี่โอ้ เขาเบิ่งอันเขาเบิ่งเด้อนี่คณะอีหง่างร้อยฟ้าโพดฉากมาบักเวทีบักใหญ่ป้าดสู บ้านเขาไปจ้างบ่ไปจ้างคณะนี่บ่ป้าดชุดกะงามเขาเจ้าลงทุนบักหลายได้ชุดกะงามพระเอกนางเอกกะล้ำเสียงนี่เขาเจ้าซ้อมล้ำใส่แขนม้วนม้วนไปเอาคณะนี่ปะ มันเป็นจังสี่แล้วสมัยนี้จะสมาปิดเงียบมีอินซิม แล้วโลด ทุกวันนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตเจ้าภาพเบิงโซเชียลเบิดเลย เจ้าอาศัยเขาเจ้าโทรเขามาหานี่ขายงานนี่เบิงจากโซเชียลเนี่ยเจ้าสิมาเฮ็ดโซเชียลเนี่ย มันยากมากเลยนะ ประถมก็อัพขึ้นระเบียบก็อัพขึ้นใจเกินร้อยอัพขึ้นศิลปินพ่อไทยอัพขึ้นเสียงอีสานรัตตะอีสานนครศรีอัพขึ้น ทุกคนโพสต์หมด คณะเฮาบ่โพสต์เจ้าภาพสิเบิ่งคณะใดอ่ะ โอ้ยอันสิโทรไปจ้างคณะนี้อันจักเพิ่นเฮ็ดจังไดบุเพิ่นซุมื้อนี้เพิ่นยังเป็นวงบ่เพิ่นคือมีคือมีแท้คือบ่เห็นโพสต์อีหยังคือบ่เห็นอีหยังโอ้ประถมคักแท้โอ้ระเบียบคือคักแท้โอ้ใจเกินร้อยโอ้สาวน้อยโอ้ศิลปินได้เอาคำผุนมาเฮ็ดโพสต์คักแท้ว่าเสียงอีสานคือโพสต์นั่นแล้วแต่คือเฮ็ดคักแท้ ป้าโทรไปคณะนี้คณะจะสิโทรไปคณะใดมีแต่คณะแบบคักๆสิแม่ให้เขาเจ้าได้มันจะกลายเป็นตัวเลือกในโซเชียลเลย อย่าเป็นหมอลำที่โลกลืม อย่าเป็นหมอลำที่โลกลืม หมายถึงว่าหมอลำที่ไม่มีใครพูดถึงคณะอื่นยังเฮ็ดนั่นมาเริ่มตื้มตั้มขึ้นนะเฮาสิกลายเป็นหมอลำที่โลกลืมเลยนะคือไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครกล่าวถึง แล้วเมื่อไม่มีใครกล่าวถึงไม่มีใครพูดถึงเจ้าภาพมันสิมีบ่ แก่นนครก็ยังโพสลงอ่ะซ้อมเต้นอ่ะแก่นนครอ่ะเขายังโพสขนาดแก่นนครเป็นวงหมอลำที่ไม่ใครไม่มีใครพูดถึงนะแต่โซเชียลเขายังทำอยู่ ซ้อมกับโพสลง เฮ็ดยังแก่นนครโพสหมดหัวหน้าอ้อยโพสหมดทุกทุกอย่างเลย แสดงว่าเขาก็มีงานของเขาเขาก็ได้ในกลุ่มของเขาแต่ว่าวงหมอลำคณะใหญ่ๆเนี่ยต้องทำโซเชียล ถ้าบ่เฮ็ดเจ้าแพ้เขาตั้งแต่บ่คันเฮ็ดแล้ว เพราะเขาก้าวไปพูดแล้วคนติดตามสาวน้อยอยู่ที่สองล้าน คนติดตามอยู่สองล้าน อัพขึ้น คนติดตามสองล้านอัพคลิปขึ้นคนติดตามเพจสองล้าน YouTube สองล้านแล้วสมาชิกในเครือข่ายของสาวน้อยล่ะคนติดตามเท่าไหร่ล่ะ บักหลาย เออสาวน้อยเฮ็ดอีหยังโพสขึ้นปั๊บเห็นพร้อมกันเป็นล้าน โอกาสที่คิวงานสาวน้อยจะเข้าเยอะไหมเยอะ ประถม ประถมโซเชียลอาจจะเพิ่งเริ่มแต่ประถมคุณภาพเขาการันตีแล้วว่าเจ้าภาพจำได้เลยว่าประถมยิ่งใหญ่อลังการเลิศอลังการมันจำอยู่ในหัวเจ้าภาพแล้วว่าประถมนี่บ่ผิดหวังเลย เออปีได้กะสร้างประถมนี่เฮ็ดคักอยู่แล้วมันคือเครื่องการันตีน่ะเจ้าภาพหูเลย อ่ะระเบียบใช่หมอลำคณะใหม่ๆนี่ เป็นอย่างสาวน้อยที่บุกคักแท้ทำไมใจเกินร้อยเขาบุกโซเชียลมากเพราะเป็นหมอลำคณะใหม่ที่เกิดขึ้นมา แล้ว speed ตัวเอง เฮ็ดจังได๋สิทันหมอลำคณะเก่าที่มีฐานดังๆใจแล้วเขาทำมาใจเกินร้อยสาวน้อยเขาถึงเบียดไปอยู่หมอลำเป็นอันสี่อันดับในหนึ่ง สอง สาม สี่หมอลำ top ห้าของวงการหมอลำประถมสาวน้อยเอ้ยมาแมนสาวน้อยกับใจเกินร้อยเขาเบียดหมอลำคณะอื่นไปอยู่หมอลำ top ห้าได้ ของประเทศไทยเป็นอย่างคือว่าหมอลำ top ห้า เป็นการ research ข้อมูลโดย ว่าสิเป็นงานวิจัยของมหาลัยขอนแก่นหรือรายการทีวีต่างๆอันนี้คือรายการทีวีเขา research ออกมาแล้วนะ หรือว่าสำนักของพวกวิจัยต่างๆขอเลยเอามาบอกว่าเออหมอลำ top ห้า top ห้าในในวงการหมอลำอันนี้คือสิ่งหมอลำต้องมี